กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและแฟนคลับทุกคนวันนี้มาอยู่กับช่อง The Star Official นะครับมาอยู่กับผมออยนะครับ วันนี้ก็จะมาบอกทฤษฎีการทำ YouTube นะครับว่ามันต้องใช้แอปอะไรบ้างและแอปไม่จำเป็นแล้วก็แอปจำเป็นนะครับ ถ้าอยากดูแล้วไปดูกันเลย อ่า เราจะมาเริ่มทฤษฎีกันเลยนะครับ ผม หัวข้อที่หนึ่งเป็นแอปตัดต่อนะครับ ก็คือมีที่ผมใช้อยู่นะครับ Premiere Pro ซี ซี สองพันยี่สิบ แล้วก็แอป KineMaster นะครับ สามารถใช้ได้เลยนะครับ เพราะว่าเป็นแอปเบื้องต้นสำหรับยูทูบเบอร์นะครับ แอปที่สามนะครับก็คือ
วันว่างอะไรอ่ะ อืม
Vegas Pro นะครับใครอยากใช้ก็ไปใช้ได้เลยเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดู
สบายเลย
อ่า แล้วก็
ป่าเลย
แอปที่สี่นะครับ เป็น CapCut นะครับ ผมเป็นแอปเบื้องต้นที่สามารถทำทำได้หลายอย่างนะครับ intro ทำอ่า
สปอตไลท์
กราฟิกทำแบบนี้ได้หมดนะครับ ผมก็มาแล้วเราจะมาเข้าหัวข้อที่สองก็คือทำปกคลิปนะครับ อ่าทำปกคลิปก็คือผมตอนนี้ผมใช้อยู่นะครับ เป็น Photoshop นะครับ Photoshop อ่าปีไหนก็ได้นะครับ ผมใช้ปี สองพันสิบแปด นะครับ เพราะว่าอันนี้คือการันตีคือเป็นแอปเบื้องต้นครับ อ่า แล้วก็แอปที่สองก็คือแอป Pixel Lab นะครับ ผมทำปกคลิปอยู่ประจำนะครับผม แล้วมีแค่นี้แหละครับ แล้วก็แอปที่สำคัญคือ YouTube Studio เป็นสำหรับแอปสามารถจัดการหลังบ้าน YouTube ได้นะครับ แบบง่ายๆเลย เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปวิธีรูปโลโก้นะครับ ให้ดู อ่า แล้วทีนี้ผมก็จะมาบอกว่าการทำ YouTube นี่มันไม่ใช่เรื่องยากนะครับ ผมก็อยากให้ทุกคนสู้ต่อไปนะ ผมก็สำหรับวันนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ